คุณผู้ชมคะผู้หญิงเรากับเรื่องของความสวยความงามนี่เป็นของคู่กันนะคะ แน่นอนพออายุมากขึ้นค่ะ สิ่งที่จะตามมาก็คือริ้วรอยหนีไม่พ้นเลยนะคะหลุมสิวหรือแม้ว่ากระทั่งแผลเป็นก็ตาม แต่ว่าในปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมมีเทคโนโลยีในการรักษาสิ่งเหล่านี้มากมายหลากหลายวิธี แต่วันนี้ค่ะดาวมีวิธีในการรักษาสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้แบบนวัตกรรมล่าสุดเลยนะคะ ส่วนจะเป็นนวัตกรรมอะไรมีวิธีการรักษาอย่างไร ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับแพทย์หญิงสุกลพัฒน์ฉ่ำเลิศวัฒน์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่ที่เกริ่นไป เป็นปัญหาหนักใจของสุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ
ริ้วรอย
ค่ะ
หลุมสิว หรือแม้กระทั่งแผลเป็น พออายุมากขึ้นมันก็เพิ่มตามตัวด้วย
ค่ะ
จะมีวิธีการรักษาหรือว่าจริงๆแล้วสาเหตุของมันเกิดจากอะไรยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ก็คนที่เคยเป็นสิวเนี่ยนะคะ ก็จะ มีแผลเป็น ตรงนี้เนี่ยก็จะมีวิธีรักษาหลายวิธีนะคะ
อือหือ
ที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีทั้งการทำ subcision แล้วก็จะมีการใช้เลเซอร์เป็นพวก Fraxel Fine Scan นะคะ
อือหือ
หรือแม้แต่ Sublative ซึ่งเป็นนวัตกรรมก่อนที่จะมีอันใหม่ล่าสุดนี้ออกมา
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยจะเน้นคือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่
อือหืออือหือ
นะคะเพื่อให้ผิวมันฟูขึ้นแต่มันก็จะมีผลข้างเคียงตามมา
อืม
จะเป็นพวกรอยไหม้รอยดำนะคะ
อืม เห็นบอกว่าคุณหมอมีนวัตกรรมล่าสุดนะคะที่จะมารักษาปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ นวัตกรรมที่ว่านี้คืออะไรยังไงคะคุณหมอ
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นการใช้พลังงานลมหรือว่า Air Energy นะคะ
อือหือ
ที่จะผลัก ตัวยาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮยา hyaluronic acid นะคะ หรือว่าวิตามินที่จะเข้าไปช่วยกับเกี่ยวกับการเสริมสร้างคอลลาเจน แล้วก็อีลาสติน แล้วก็ สร้างโครงผิวใหม่นะคะ
อือหือ
โดยที่ตัว Air Energy เนี่ยจะสามารถลงได้ถึงชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นโครงของผิว
อืมอืม
นะคะไม่เหมือนการฉีดไฮยาหรือว่าการใช้เลเซอร์ในการกระตุ้นรอยหลุมสิวแบบเดิมๆค่ะ
อย่างสารจำเป็นที่สำคัญสำหรับการดูแลผิวเราอย่างไฮยาที่คุณหมอบอกเนี่ยนะคะมันคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไงคะ
Hyaluronic acid เนี่ยจะเป็นสารธรรมชาติที่ในผิวเรามีอยู่แล้ว
อืมอืม
ประมาณ 80% นะคะมันจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวเราชุ่มชื้น
อืม
อุ้มน้ำ แล้วก็ดูเปล่งปลั่งเหมือนผิวเด็ก
ค่ะ
อายุที่มากขึ้นแต่ละปีเนี่ย เปอร์เซ็นต์คอลลาเจนในผิวเนี่ย มันก็จะน้อยลงไป
อ๋อ
เรื่อยๆ โดยที่มันสร้างขึ้นใหม่ไม่ได้
ค่ะ นั่นหมายถึงหลักการของการทำงานตัวนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะ เอาเจ้าสารจำเป็นเหล่านี้เข้าไปในผิวโดยไม่ต้องฉีด
เข้าไปใช่ โดยไม่ต้องฉีดนะคะ
โดยใช้พลังงานลม
ใช้พลังงานลมซึ่งพลังงานลมโดยตัวมันเองเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวที่ช่วยผลักสารเติมเต็มเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังเป็นการไปสร้างเหมือนกับเป็นโพรงในชั้นผิว
ค่ะ
ซึ่งเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนอีกทางหนึ่งด้วย
อ๋อหมายถึงและผลข้างเคียงค่ะของการใช้วิธีการแบบ Air Energy เมื่อเทียบกับการใช้วิธีเดิมๆอันนี้มีผลข้างเคียงหรือไม่อย่างไรคะ
เอฟเฟกต์ก็จะเป็นเหมือนรอยเล็กๆนะคะอาจจะเป็นรอยแดงๆนิดหน่อยไม่เยอะเพราะว่าขนาดของพลังงานลมที่เข้าไปเนี่ยมีขนาดแค่200ไมครอนเท่านั้นเองมันเป็นลักษณะ nano energy ละ
คือเล็กมากๆ
เล็กมาก
นอกเหนือจากที่เทคโนโลยี Air Energy ตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยในการเติมหลุมสิวลดรอยแผลเป็นแล้วเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าทำมันยังมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูบำรุงผิวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนอกจากรอยหลุมสิวเนี่ยนะคะอีกอย่างนึงที่รักษายากก็คือพวกรอยแตกลาย
ค่ะ Air Energy เทคโนโลยีนี้นะคะมีความแตกต่างกับการทำทรีทเมนต์ในแบบอื่นๆหรือว่าแบบเก่าที่เราเคยทำกันมายังไงบ้างค่ะ
ค่ะนวัตกรรม Air Energy นะคะที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะคะจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีสุขภาพดีนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเห็นผลชัดเจนแล้วก็ไม่เจ็บนะคะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมนะคะใครที่ไม่อยากแก่อยากหน้าเด็กตลอดนะคะอยากจะให้ผิวหน้าเรียบเนียนต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะนวัตกรรมใหม่ Air Energy นะคะก็จะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยได้ทั้งรอยแผลเป็นนะคะรอยหลุมสิวนะคะการยกกระชับใบหน้านะคะโดยที่ไม่ต้องใช้เข็มนะคะก็สำหรับคนที่กลัวเข็มแล้วก็คนที่ จำเป็นจะต้องใช้ใบหน้าอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถที่จะต้องมีช่วง downtime นะคะก็ตัวนวัตกรรม Air Energy เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากเลยนะคะในการ รักษาแล้วก็ดูแลผิวพรรณนะคะยังไงก็ตามนะคะการที่เราจะเลือกทำอะไรกับผิวหน้านะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มาปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ จะเป็นการดีที่สุด
นะคะก็ต้องเลือกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สถาบันที่เราไว้วางใจได้นะคะเพราะว่านอกเหนือจากความงามแล้วเนี่ยเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะเราต้องสวยด้วยปลอดภัยด้วยนะคะวันนี้ได้ข้อมูลดีๆจากคุณหมอมากเลยทีเดียวค่ะขอบพระคุณคุณหมอด้วยค่ะ